Full team ที่รอคอยมานานมากๆ ยี่สิบห้า ล้านปี กับ full team นี้เรอัลมาดริดทีมปัจจุบันบวกแปดที่ top ที่สุดครับผม เฮ้ยโอ้โหวินีฮะ เฮ้ยหมุนมาก่อนหนึ่งที โอ้โห ยิงโอ้โหนี่แหละครับนี่แซมบ้าอะไรเงี้ยขอบคุณ donate ด้วยครับผม ยิง เออ sniper ราชันครับผมขอบคุณ donate ด้วยฮะนี่หลายๆคนถามมันยิงไกลได้หรือเปล่าเปี้ยงโอ้โหวาเวเด้ครับยิงไปโชว์เลยครับลูกนี้ แหมนี่นะครับชีวิตจริงก็ยิงอย่างนี้เลยครับเป็นคนที่แบบว่าพลังการยิงรุนแรงอยู่แล้วนะเฟเดริโกวาเวเด้ครับแล้วปีนี้บวกแปดด้วยครับยี่สิบสาม ที วาย ครับสองประตูหนึ่ง assist ครับวันนี้ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับแถมยังมีบริการดึงนักเตะหายากบริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับแต่ละตำแหน่งเรียกว่าอัดแน่นมาที่ขุมกำลังกับความเร็วที่สุดยอดแน่นอนครับอย่างปีกริมเส้นสองฝั่งครับวินิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโก้ครับความเร็วไม่ต้องพูดถึงการเลี้ยงบอลกินตัวไม่ต้องพูดถึงคือถ้าสองคนนี้ได้บอลหรือ first touch แนะนำอย่างเดียวที่ควรจะทำนะครับโบกสองแถวตามกับปล่อยจอยรอดูการจบสกอร์ของสองคนนี้ได้เลยนะฮะเรื่องราคานี่โอ้โหเรียกได้ว่าถ้าใครงบไม่เยอะโรดิโก้พี่บอกเลยว่าแบกได้อารมณ์เหมือนวินิซิอุสจูเนียร์แน่นอนครับแล้วเป็นคนที่ first touch พุ่งมากครับสำหรับวันนี้ครับตาแก่เบนเซม่าครับก็เรียกได้ว่าสองคนนี้เรียกเป็นดาวรุ่งแบบหนุ่มๆเลยเบนเซม่าเนี่ยก็เรียกว่าอายุอานามเนี่ยก็เรียกว่าสามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วนะครับไม่ได้แพ้โรนัลโดเลยนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ความเร็วเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบก็จริงแต่พอไปเล่นจริงอาจจะไม่ได้เร็วเท่าที่ควรนะแต่เรื่องการเลี้ยงบอลเรื่องบังบอลหรือการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษหรือแบบว่าได้ยิงนิดหน่อยเนี่ยพี่บอกเลยว่าทำได้ดีมากครับเบนเซม่าวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคนที่ปิดทองหลังพระแล้วเป็นคนที่ทำเกมที่ดีที่สุดในเกมนี้ครับเฟเดริโกวาเวเด้ยี่สิบสาม ที วาย บวกแปดครับน่าจะเป็นตัวเดียวในเซิร์ฟด้วยนะครับราคาตอนนี้ที่หนึ่งล้านล้านครับพี่บอกเลยตัวเดียวแล้วเจ้าของดีทำมาดริดน่าจะไม่ขายด้วยครับจุดเด่นวาเวเด้ปีนี้ครับเรื่องพลังการยิงกับการยิงไกลนี่เรียกว่ามาครบด้วยครับที่ใส่ที่มีอยู่มียิงไกลแล้วแบบเจ้าของไอดีใส่อันนี้เข้าไปด้วยครับการเพิ่มลูกยิงระยะกลางเข้าไปทำให้การจบสกอร์ในระยะไกลเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นครับแล้วส่วนความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคือความเร็วจริงๆไม่ได้หลอกด้วยนะฮะโอ้โหเรียกว่าใช้ได้เลยนะฮะการรับวันนี้ครับก็อาจจะแบบไม่ได้แปลกหูแปลกตามากเท่าไหร่กับตำแหน่งนั่นเองครับก็เป็นโทนี่โค้ชกับลูก้าโมดิชนั่นเองครับคือถ้าเป็นปกติสองคนนี้เล่นกองกลางเลยนะครับไม่ได้เล่นตำแหน่งกลางรับมากสักเท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ยมันจำเป็นจริงๆทำให้เราได้เอามาโยกไปตำแหน่งกลางรับทั้งคู่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสองคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังเลยนะสำหรับทางด้านของลูก้าโมดิชแล้วก็โทนี่โค้ชนั่นเองสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะมากแต่เป็นคนที่ตัดบอลระวางบอลจ่ายบอลให้เพื่อนทำเกมในแดนหน้าเนี่ยถือว่าสุดยอดมากครับสองคนนี้ครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาวันนี้เนี่ยอาจจะแปลกหูแปลกตานิดนึงนะครับเราใช้ไปทางด้านเตโอโอนันเดสกับคาบาฮาวที่จริงเนี่ยเรามีเฟอร์ลองเมนดี้อยู่แต่ว่า เอ พี มันไม่พอนั่นเองนะครับเราก็เลยเลือกใช้สองตัวนี้ครับคาบาฮาวเนี่ยเรียกว่าเติมสุดลงสุดแล้วแล้วส่วนเตโอนี่เรียกว่าเป็นตัว bug อยู่แล้วไม่ต้องไปพูดถึงเขาก็ได้นะโหดอยู่แล้วครับแต่คู่เซนเตอร์วันนี้ครับนี่เอแดนมิลิเตายืนคู่กับอันโตนิโอรูดิเกอร์ความเร็วนี่พี่บอกเลยว่ากองหน้าถ้าไม่เร็วเนี่ยเอามันไม่อยู่จริงๆครับแต่ก็อย่างที่บอกคือสองคนนี้เป็นกองหลังที่แบบว่าอาจจะแบบว่าเรียกว่าอะไร ถ้าเหลี่ยมไม่ดีเนี่ยสองคนนี้อาจจะแบบว่าโดนเบียดแล้วก็ปลิวได้เพราะสองคนนี้รูปร่างค่อนข้างผอมนั่นเองนะครับไงก็ระวังเรื่องการเบียดด้วยครับผู้รักษาประตูวันนี้เราใช้ไปทางด้านทิโบกุตัวยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล บวกแปดด้วยก็เรียกว่ามีไม่กี่ตัวในเซิร์ฟด้วยคือปกติเนี่ยเราจะใช้ไปทางด้านเมนดี้ตรงนี้นะเมนดี้ปึ๊บแล้วก็ใช้ประตูเป็นกูตัวปีไลท์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มียามากอสยาเลนเต้ด้วยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แบบว่ามาดริดได้ boost อ่านเกมกับการเลี้ยงบอลเพิ่มแล้วก็ใครที่ทำมาดริดปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็จะบวกจบสกอร์ speed ต้นควบคุมบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับข้อดีของเกมนี้พี่บอกเลยว่า full team นี้เป็นคนที่แบบว่ามีความเร็วเยอะมากไม่ว่าจะเป็นริมเส้นไม่ว่าจะเป็นแดนกลางบาเวเด้ที่ยิงไกลหรือฉายา sniper ราชันอย่างที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะครับส่วนข้อเสียของวันนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่ากองหลังเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงเพราะเอาค่อนข้างที่จะแบบว่ายืนสูงนิดนึงสำหรับมินิเตากับทางด้านลูดิเกอร์แล้วเวลาเข้าบอลเนี่ยถ้าเข้าบอลไม่ดีจริงเนี่ยสองคนนี้อาจจะหลุดได้เพราะรูปร่างมันผอมเวลาเจออีบาเนี่ยโอ้โหพี่บอกเลยปิวเลยนะฮะเนี่ยก็ฝากกดไลค์ไปด้วยแล้วสำหรับแฟนมาดริดครับฤดูกาลนี้ก็ตกเป็นที่สองด้วยนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนลีกก็ตกรอบพลาดท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยแล้วกันก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ฤดูกาลหน้าก็อาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นใครก็ลองคอมเมนต์ดูนะต้องไปเจอกันข้างในว่าไฮไลท์การทำประตูของทีมนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ฮึบโรดิโก้ ฮึบต่อไข่ไปลูกนี้เอ้ยเอ้า ยิงเรียบร้อยสกัดหนึ่งทีก็เรียบร้อยตบมา benzema คือตัวจบอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห สไลด์ว่าวอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับตีตื้นมาครับมาดริดครับ ยู ซี แอล นี่คือต้องยกให้เขาเลยนะนี่ benzema ซัดไปก่อนครับประตูแรก อ้าว ฮึบโรดิโก้ ฮึบเอ้า หมุนมาก่อนหนึ่งทีจิ้มก่อน benzema สวยงามครับโอ้โห เป็นไงปีกริมเส้นบราซิเลียนครับโรดิโก้ครับมาเองด้วยฮะนี่หลังจากที่แบบว่าไปรูปขาอาร์ไนมาแล้วฟอร์มแบบว่าดุดันเลยครับ ฮึบปืบเอ้า ฮึบเอ้า เฮ้ย ยิงเรียบร้อยวอลเวเด้ครับผมบอกแล้วครับความนิ่งครับนี่นี่เฟเดริโกวอลเวเด้ครับ sniper ราชันครับผมโอ้โหดูการให้ช่องนี้ครับ benzema โอ้โหให้ละเอียดจัดครับแล้วบอลเวเด้วิ่งขึ้นมาเลยฮะ โอ้โหการทำทางช่องนี้คือเรียกว่า benzema นี่คือแบบตัวกลางรุกที่ดีคนหนึ่งเลยนะฮะ โอเคสวยงาม ฮึบ โอ้โหบังก่อน ยิงอืมสวยงามครับแล้วโรดิโก้ assist อีกแล้ว แล้วโรดิโก้ assist อีกแล้วครับโอ้โหแล้วโมดิกเติมมันขึ้นมายิงลูกนี้ครับนี่ชายวัยสามสิบเจ็ด สามสิบหกนะครับลูก้าโมดิชครับเนี่ยลูดิเกอร์ เออมึงเปิดโปรปะเดี๋ยวน้องให้ลูดิเกอร์นี่ไม่เคยเออนะวันนี้เออเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย วางบอลมาให้เลยครับโอ้โห ยิงเรียบร้อยครับอืมคู่เดิมเลยครับโรดิโก้ตบมาโมดิกครับ โอ้โหแล้วดูการวางบอลของโทนี่โค้ดข้ามไปนู่นเลยครับโอ้โหแล้วโมดิกจ่อๆโอ้โหเกือบไม่เข้าด้วยครับลูกนี้ สวยงามครับตีตื้นขึ้นมาครับลูก้าโมดิช ต้องเน้นก่อนละกัน เอา ไปครับเบเซม่า ยิงเอออืมสักดอกดีสักดอกดีเบเซม่าครับไม่ต้องวิ่งให้มันเสียเวลาครับโอ้โหดูฮะการจ่ายบอลของบอลเบเด้นี่ sniper ราชันยกบอลทุกนี้ใส่เลยเบเซม่า สวยงามครับตีตื้นอีกทีครับเบเซม่า เอา ไหลมาวินี้เอาหลักจังหวะนี้ วินี้เรียบร้อยครับ อืมราชันครับ ความนิ่งความนิ่งมันต้องอยู่ที่นี่ โอ้โหแล้วโอ้โหวินิซูจูเนียร์ครับโอ้โหรองเท้านี่สีเตะตาเลยครับเขาปั่นด้วยขวาโอ้โหอาร์เซนอลโดนสองลูกในห้านาทีครับ ขวาเลยครับโรดิโก้ เปิดมาเบนเซม่าเรียบร้อยโรดิโก้อีกแล้วโรดิโก้คนดิงคนเดิม โอ้โรดิโก้อีกแล้ววันนี้โรดิโก้เนี่ยทั้ง assist ทั้งยิงเลยนะวันนี้ โอ้โรดิโก้มึงก็เก่งไปนะบางทีเนี่ย เอา ยิงเรียบร้อยครับวอลเวเด้ sniper ราชันครับ โอ้โห คือกองกลางนี่คือสายจ่ายบอลอยู่แล้วอะเออกูอยากเล่นน่ะเว้ย มาแล้ว ติดเครื่องมาแล้ว วินี้มาแล้ว เอ้ยโอ้โหฟันไดมา เอ้ยโอ้โหฟันไดเอาละครับ หมุนมาก่อนหนึ่งที ปั่นเลยละกันเรียบโอ้โห ปู ปู โอ้โหวินิซิอุสจูเนียร์เออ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 สเต็ปบราซิเลียนครับโอ้โหวินิซิอุสจูเนียร์ผิวจัด เปียงโอ้โห ไม่เหลือครับลูกนี้วอลเวเด้จิ้มก่อน ฮึบ โอ้โห ต่อใครหนึ่งที อึ๊บ ยิงโอ้โห sniper ราชันครับซัดด้วยขวาตุงเดียวหายเลยนะโอ้โหแล้วโรดิโก้คือแบบมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากเนี่ยครับโอ้โหดูต่อไข่มาแล้วตบกลับมา เปี้ยงโอ้โหยิงไม่ไว้หน้าเลยครับประตูครับ ฮึบ ไปแล้วครับ โอ้โหได้อยู่ เรียบร้อยครับ หุย อืมฉีกเสื้อโชว์นี้ครับนี่เบนเซม่าครับหลุดจ่อๆดวลกับอาเรโอร่าครับไม่พลาดครับกองหน้าคนนี้สองเท้าไงคาริมเบนเซม่า ฮึบ ฮึบ ยิงโอ้โห โรดิโก้ อืม โอ้โหโรดิโก้ครับลูกนี้ซัดด้วยซ้ายแล้วแบบ low shot โคตรแรงนึกว่าโรดิโก้จะ low shot เบานะลูกนี้ไม่เบานะครับลูกนี้ลูกสูตรก็วางมาปุ๊บโมงโชว์มาปุ๊บโรดิโก้ซ้ายเลยฮะโอ้โห จัดครับ เอาละครับ เอาเอาละครับเบนเซม่า เบนเซม่าไม่พลาดครับ บอกแล้วริมเส้นเก่งครับกองหน้านี่ปกติเลยครับโอ้โห แม่ เอาเรื่องครับลูกนี้รู้ใจครับเบนเซม่าอือหือบอลเวเด้แล้วก็จบลูกนี้ไม่พลาดครับผมเอาละขึ้นนำอีกครั้งครับเรอัลมาดริด โอ้โหเรียบร้อยลูกนี้ ปื้อ ยิงโอ้โห sniper ราชันครับผม sniper ราชันเอาอีกแล้วครับเฟเดริโกวาเวเด้เอาอีกแล้วครับโอ้โหยิงลูกนี้ครับย้อยๆครับเปี้ยง ยิงอย่างนี้เอาแล้วครับวาเวเด้ ปึ๊บ บังก่อน ฮึบเอา ฮึบโอ้โห ดูวินี่ครับ first touch ทีเดียวแล้วแบบปุ๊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 บอย่างนี้เลยอ่ะ ของ Brazilian style ของแท้ครับ โอ้โหวินี้ยี่สิบเอ็ดยูบอกแปด โอ้โหขอบคุณเจ้าของไอดีเลยครับที่แบบเอามาให้เล่นได้ลองครับโอ้โหวินี้ครับ เอาไม่อยู่จริงฮะวินี้อ่อนนะวินี้อุ้ยอุ้ย เบิร์นบอลโอ้โหเปิดบอลจังหวะเดียววินี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เปิดมา บอกโอ้โห สองเม็ดบอลไม่ได้ เพราะมันจะไม่มีอะไรนะครับลูกนี้ มันจะไม่มีอะไรนะครับโอ้โหแล้วเปิดโหม่งมาบอลเวเด้ครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับสำหรับทีมนี้โมดิชครับ โอ้โห เฮ้ย sniper ราชันของแท้ วอลเวเด้วันนี้ลองยิงนะเนี่ยโอ้โหดูมันยิงครับ พี่เลยเงียบไงเมื่อกี้เลยไม่พูดอะไรครับโอ้โหแต่บอลพุ่งอย่างนี้ฮะ โอ้ เฟเดริโกวอลเวเด้ บาลานตัวอย่างใหญ่เลยอะ มินิเตาครับ อึบเอา อุ้ยเอาโอ้โห สองตัว โอ้โหวาเวเด้ ยิง ยิง โอ้โห โอ้โหวาเวเด้ มันบั๊กปะเนี่ย ดู บอลเลี้ยงติดเท้าดีจัดดูลูกนี้ครับเปี้ยงเลยอ่ะ โอ้โหวาเวเด้ยิงกี่ลูกแล้วเนี่ย ยิงไกลสองโมอีกสองสี่ลูกแล้ว ปึ๊บ ปั่นเลยละกัน เฮ้ยทำไมบอลมันแบบวิถีมันแบบ อย่างนี้เลยวะ โอ้วินิ อึบอึบอึบนี่ เฮ้ยมันบอลวิถีมันพุ่งดีจริงวะดูดิเปี้ยง บอลแบบฮุกเข้าไปอย่างนี้เลยอ่ะดูดิ โอ้โห สวยจัดครับวินี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับฟูลทีมมาดริดคือพูดตรงๆนะไม่อยากเลิกเล่นเลยแล้วเจ้าของไอเดียมาให้เล่นคือแบบไลท์ไม่อยากลงเลยเพราะว่าทีมนี้มันเล่นแล้วมันสนุกจริงๆนะครับคือถ้าส่วนตัวที่ชอบเนี่ยคือริมเส้นมันเร็วมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเล่นง่ายแล้วเวลาปีกมันวิ่งเนี่ยแบ็คฝั่งนู้นเนี่ยน่าจะตามไม่ทันเลยร้อยละแปดสิบนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับมูลค่าทีมนี้ก็ประมาณสิบสองล้านล้านนะครับโอ้โหก็ขึ้นลงอยู่กับว่านักเตะมีขยับราคาหรือเปล่าแล้วก็ขอบคุณเจ้าของทีมนี้ด้วยครับทีมแฟตนั่นเองนะครับเนี่ยก็ฝากเชียร์ด้วยละกันครับถ้าเห็นทีมแฟตลงแข่งรายการไหนก็ฝากเชียร์ทีมด้วยนะละกันนะครับเนี่ยก็วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยละกันครับสำหรับฟูเรียลมาดริดแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ donate มาเล่นด้วยเลยละกันครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยละกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ